กระฉับกระเฉงสิวะ ไปยืนตรงกลาง โอ้โหเกิดเป็นชายเสียชาติเกิดหมด โอ้ไม่ได้เรื่องจับ คนพ่อคนแม่เขาสั่งสอนให้จับดาบแบบนี้เหรอกูถามหน่อย
โหดนะ
ไอ้ควาย ยื่นมือออกไป โอ้โห จับดาบให้มันแน่นๆมึงยื่นมือออกไปเนี่ยเก่งข้อเนี่ยเก่งเก่งข้อเนี่ยเป็นไหมเก่งข้อเนี่ย สักทีสะบอมึงเนี่ยสะบอเนี่ยไม่แข็งมึงเนี่ยไม่แข็งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยื่นมือออกไป เออเนี่ยกล้ามแขนเออเออ อืม อืม โอ้ บางตาไน บางตาไน กูชื่ออะไรแน่เลยเออมึงนั่นแหละ ครับใช้น้ำหอมจริงเลย
พี่ออครับพี่
โอ้โหใช้ของแพงก็ได้ไหนขอขอขอดมหน่อยสิ อืม
นี่อีหงวนถ้ามันไม่ทำตามที่มึงสอนน่ะมึงก็ไม่ต้องไปสอนมันแล้ว กูนี่ดูแล้วลกหูลกตาเหลือเกิน
พ่อ พ่อพาตัวเหี้ยมาสอนผม
เฮ้ยมึงให้เข้มแข็งกันหน่อย
ไม่เข้มแข็ง
เออให้มันเข้มแข็งหน่อยสิ
มึงไงเข้มแข็งหน่อยหวาดกลัว
เออ
โอ้ยกลัวอะไร
อ่ะ
เฮ้ยไอ้โดก
น้องทำมันเอง
ไม่เอาเออไปทำเอง
เออ